สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับวันนี้พามารีวิวคันนี้นะครับ RT ร้อยนะครับผม คันนี้นะครับมีกำหนดส่งก็คืออำเภอแวงน้อยนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นผานหัวหมูนะครับสามหัวนะครับผม คันนี้นะครับใส่ข้อต่อข้างหลังนะครับเป็นสี่นิ้วนะครับ มันจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม คันนี้ลูกค้าตอนแรกไปดูนะครับไปดูคันของ พ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับผมคันที่เป็นสีแดงล้อสีฟ้านะครับแล้วแกก็ชอบแกก็บอกว่า ไปยกรถไถแกขึ้นได้เลยมาทำเลยแกก็บอกนี่ครับมันก็ออกมาเป็น หน้าตาแบบนี้นะขอต่อท่อได้นะครับ อันนี้ท่อสูงนะครับผม ท่อสูงจะดังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผม มันมีคันนึงเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับของพ่อประจวบนะครับ อำเภอไอจังหวัดบึงกาฬนะครับของพ่อประจวบนะครับโซ่พิสัยนะครับ คันนี้ไม่ได้สั่งเป็น ยาง ลายก้างปลานะครับถ้าเป็นก้างปลาเดี๋ยวก็สั่งได้นะครับผมก็อีกคันของพ่อประจวบนี่เป็นลายก้างปลานะครับคันนี้ RT ร้อยติดไดสตาร์ทด้วยนะครับผม ให้ติดตั้งไดสตาร์ทด้วย ก็เดี๋ยวมาลองผันหัวหมูนะครับผมถ้าโอเคเสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหา ก็เดี๋ยวมีคิวจะส่งได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการล้อหน้านะครับเป็นลายก้างปลาขอบสิบสี่นะครับผมก็สามารถสั่งได้นะครับผมแล้วแต่จะสั่งนะครับก็คือ ก็คือโทรมาพูดคุยได้เอาง่ายโทรมาพูดคุยปรึกษาได้ก่อนว่าต้องการแบบนี้แบบนี้ฐานล้อกว้างเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีรถเข้าร่องอ้อยอีกคันหนึ่งนะครับที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นโครงสยามสามเกียร์เดินหน้านะครับใช้เข้าร่องอ้อยอย่างเดียวนะครับร่องอ้อยสำหรับรถรถตัดนะครับ ก็มีตัวห้าขาด้วยนะครับ มีตัวห้าขาด้วย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวกันดูก่อนคันนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวคันอื่นเดี๋ยวค่อยติดฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ๋อ สวยเว้ยสวย เดี๋ยว
ไอ้มันช่วยเลี้ยว นะครับช่วยเลี้ยวแคบๆนะครับ อันนี้มันช่วยเลี้ยวนะครับ คือมันจะทำให้เราทำงานเร็วขึ้นนะครับ ตัวช่วยเลี้ยวนี่สำคัญนะครับช่วยเลี้ยวนะครับทำให้เราทำงานเร็วขึ้นนะครับเลี้ยวแคบๆได้นะครับ ผานใบแรกมันกินมาเนี่ย นี่นะครับไอ้ช่วยเลี้ยวแคบๆนะครับช่วยเลี้ยวนะครับ อันนี้ผมยังไม่ไม่ได้ใส่ปลอกนะครับลืม ถ้าถ้าเราสังเกตนะครับถ้าเราสังเกตสามหัวนี้นะครับถ้าบอกว่าหัวหนึ่งหัวสองหัวสามเนี่ยกินไม่เท่ากันนะครับ เราสามารถปรับความเอียงได้นะครับคือผานตัวเนี้ยมันปรับความเอียงได้นะครับเพราะว่าล้อข้างนึงอ่ะมันจะจมลงไปในร่อง ร่องนะครับร่องแรกนะครับร่องที่เราไถรอบแรกนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านใดบอกว่า ไอ้ผานใบสุดท้ายมันไม่กินนะครับเราก็ปรับความเอียงให้มันขึ้นมานะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับมีน็อตสองตัวนะครับนี่ตัวนี้นะครับกับฝั่งข้างในนี้นะครับ อ่าฝั่งข้างในนี้นะครับแล้วก็ปรับความเอียงนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราจะกินลึกสิบห้าเซนเนี่ยเราก็ปรับความเอียงให้มันได้ตามที่ที่เราต้องการนะครับให้มันกินเท่ากันเสมอนะครับ อันนี้จะไปแบบช้าๆดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่กินนะครับเราค่อยขยับสไลด์ได้ด้วยนะครับ ไอ้ใบแรกมันกินน้อยนะครับ มันกินน้อยเงี้ยเราสไลด์ได้นะครับสไลด์ไปทางซ้ายเหมือนผมก็ได้นะครับทางซ้ายล้อครับ มามาดูกล้องมาดูนี่ครับกล้องมาดูทาง อ่ากล้องดูใบใบนี้นะครับ ดูใบผมนี่นะ ไอ้ล้อมันอยู่ในร่องใช่ไหม ล้อมันอยู่ในร่องนะครับแล้วใบเนี้ยมันอยู่ตรงกลางนี่นะครับถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่กินนะครับใบนี้มันไม่กินนะครับมันเดินตามร่องเดิมเราสไลด์ได้นะครับเนี่ยสไลด์มาทางซ้ายได้เดี๋ยวผมจะสไลด์ให้ดู โอเคเดี๋ยวผมสไลด์แค่นี้ก่อนนะครับประมาณ ประมาณนี้นะครับมันมีสองช่องนะครับมันมีสองล็อก มันมีสองสองล็อกนะครับเราสามารถสลับกันได้นะครับ ที่จริงมันได้ไปได้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวนะ stop ก่อน stop ก่อนก็ได้ไป
โอเค
นี่นะครับผมสไลด์แล้วนะครับสไลด์แล้วปลายมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับปลายมันนะครับเมื่อกี้ปลายมันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ที่ผมทำให้สไลด์ได้เพราะว่ารถแต่ละค่ายหรือว่ารถแต่ละท่านเนี่ย คือบางท่านอาจจะใส่ข้อต่อเป็นห้านิ้วบางท่านอาจจะใส่ข้อต่อเป็นสี่นิ้วนะครับคือความกว้างของฐานล้อมันไม่เท่ากันนะครับผมก็เลย ทำให้มันสไลด์ได้นิดหน่อยนะครับเพื่อให้เราปรับได้นะครับผมแต่ถ้าจะสั่งเนี่ยก็คือต้องต้องบอกผมว่าความกว้างของล้อเนี่ยมันมันเมตรยี่สิบนะอะไรเงี้ยผมก็จะตั้งเป็น standard ไว้เมตรยี่สิบแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เราก็ปรับได้ให้นิดหน่อยนะครับประมาณ ห้าเซนถึงสิบเซนอยู่ประมาณนี้นะครับปรับได้นะครับ ก็ความลึกก็แล้วแต่เราต้องการนะครับ ว่าความลึกเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราลึกมากเกินไปล้อมันก็ฟรีนะครับ มันไม่วิ่งนะครับ ก็คือต้องอาศัยเป็นตีนตะขาบนะครับ ตัวนี้ก็ฟางก็อยู่ประมาณนี้ นะครับฟางก็ยังมีอยู่นะครับ มีฟางมีหญ้านะครับ เพราะฝนยังไม่มาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่อมันอั้นนะครับท่อมันอั้นมันไม่ดังเท่าไหร่ แล้วมีคันต่อไปนะครับนำเสนอนะครับ เป็นสิบเอ็ดแรงนะครับแต่เป็น อี ที นะครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับคันต่อไป
ดู โอ้วิ่งตามไม่ทันแล้วครับ <laughs> เสีย <laughs> อู้ คุณกุ๊บเลย โอ้โห
ถ่ายไกลๆบ้างก็ได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ RT หนึ่งร้อยนะครับผมผ่านหัวหมูสามใบนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งแบบแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้ต้องการหัวหมูสามใบนะครับผม ก็ เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับผม เป็นของพ่อประจวบนะครับอำเภอโซ่พิสัยนะครับ แต่ว่าพ่อไม่ได้ให้หัวผมมานะครับ ผมก็เอาหัวผมลองนะครับ เป็น อี ที นะครับสิบเอ็ดแรงนะครับ ท่อนะครับลั่นทุ่งนะครับผม รับรองลั่นทุ่งนะครับ นกแถวนี้ไม่อยู่นะครับ ก็ไม่มีนกนะครับ แต่น่าจะมีแต่ตำรวจ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ
นี่เอฟ
ของพ่อประจวบนะครับ ล้อลายก้างปลานะครับพ่อต้องการล้อลายก้างปลาเน้นสวยนะครับ
อยู่นี่ช่างก้อยอยู่นี่
เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมขอบคุณมากครับ